สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับบอสนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาหยิบยกตัวนอกกระแสอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโดดเด่นแล้วก็มันไม่เหมือนใครดีนะครับ กับเจ้าตัว CITIZEN อัตโนมัตินะครับทรง cushion แล้วก็มาในรูปแบบของ Aviator นะครับหรือว่าในนาฬิกานักบินนั่นเอง เราจะสังเกตได้จากตรงไหนที่เป็นนาฬิกานักบินนะครับ ก็ในตำแหน่งที่มันจะมีขีดตุ่มไอตัวจุดๆเนี่ยนะครับสองตำแหน่งนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะอยู่ด้านบน บางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะอยู่ด้านล่างเหมือนเช่นตัวนี้นะครับ เอาจริงๆ คือตัวนี้มันเป็นนาฬิกาอัตโนมัติที่รูปทรงแบบค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์แล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นดีนะครับ มันก็เลยทำให้เรือนนี้ผมหยิบยกออกมาให้เพื่อนดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ กลไกของเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสองหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นกลไกอัตโนมัติที่อยู่ในระดับกลางของทาง CITIZEN เขา แล้วก็เครื่องตัวนี้ยังจะไม่สามารถให้เข็มวินาทีได้นะครับ แต่กลไกการทำงานการสำรองพลังงานเนี่ยอยู่ในระดับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเรือนอะไรต่างๆ พิกัดต่างๆเนี่ยผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือในส่วนของหน้าตาของเขานะครับ รูปแบบการออกแบบ ผมว่าเรือนนี้มีเสน่ห์สุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเรือนกลมนะครับ พร้อมกับทรงที่เป็นทรงหมอนนะครับ คล้ายๆทรงแบบเป็นทรงเบาะอะไรบางอย่างที่หลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับที่ทำออกมาในทรง cushion ต่างๆ หรือว่าทรงหมอนเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่เรือนนี้ทำออกมาในรูปแบบของนาฬิกา Pilot Watch หรือว่าจะเป็น Aviator Watch นะครับ มาในรูปแบบค่อนข้างที่จะดูเป็น field watch นิดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวหนังสือต่างๆเนี่ยมันอ่านค่าเวลาง่ายจริงๆ รวมถึงเจ้าตัวขอบช่องวันที่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นช่องสีขาวที่มันตัดกับตำแหน่ง lume ตำแหน่งขีดต่างๆ หรือว่าตัวเข็มต่างๆเนี่ยผมว่ามันดูหล่อมากๆ แล้วก็มันดูง่ายสุดๆนะครับ แล้วก็เรือนนี้มายังพร้อมกับตัวสายสแตนเลสที่ทำออกหูลักออกมาเป็นแบบแฟดหูตรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นนะ มันให้feeling เหมือนกับตัวเนี้ยมันเป็นเป็นตัวเรือนที่ค่อนข้างที่จะโค้งไปกับตัวหน้าปัดตัวเรือนอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยสายของเขาเนี่ยมันจะมาตัดมุมตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะของรุ่นนี้ มันเลยทำให้ตัวนี้เป็นสายหูตรง แว็บแรกเราอาจจะดูเหมือนมันจะมีช่องบางอย่างที่ที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นสแตนเลสหูตรง แต่พอมาดูมุมนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันเล่นลูกเล่นมาค่อนข้างดี แล้วก็ใครที่ต้องการจะเปลี่ยนสายเป็นสายหนังสายต่างๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างหลายรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจของนาฬิกาเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์โดยรวมต่างๆของนาฬิการุ่นนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือในส่วนของตัว Chapter Ring นะครับ คือนาฬิกาในระดับ Field Watch หรือว่านาฬิกาทางการทหาร หรือว่าพวก Pilot Watch ต่างๆเนี่ย ถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเจ้าตัว Chapter Ring เนี่ยมันจะมีพร้อมมาให้เสมอกับเจ้าตัวเลขนะครับครบ หกสิบ วิเพื่อที่เวลาเราจะมองค่าเวลาเนี่ยมันจะมองค่าเวลาหรือว่าอ่านค่าเวลาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะง่าย ตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับก็จะ mark จุด สอง จุดนี้ไว้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะ แล้วก็ใครที่กำลังตามหานาฬิกาแบบใส่สบายๆในราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขาอยู่แค่ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามาหน้าปัดแบบ deep blue แบบนี้ แล้วก็มาในรูปทรงสแตนเลสทั้งหมดเนี่ย บวกกับสายสแตนเลสที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี คือแบบมันเป็นเอกลักษณ์ของทางรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็สายบานพับอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในระดับปานกลางนะ เป็นบานพับแบบบีบนะครับ ก็สามารถปรับรูนี้ได้ถึงสามรูนะครับ หรือว่าสองรูนั่นเองนะครับ ผมว่าในในราคาระดับเนี้ยได้ได้สแตนเลสแบบตันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เม็ดเกลียวแล้วก็แฮกเข็มไม่ได้เนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานละนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังสามารถขึ้นลานฐานเม็ดได้นะครับผม ตัวฝาหลังก็จะเป็นแบบฝาหลังแบบทึบนะครับ ฝาหลังเกลียวนะครับ ก็ให้ feeling ของนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะดูโอเค แล้วก็สมบุกสมบันพอสมควรได้เลยนะครับตัวนี้ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบใส่แบบเล่นๆนะครับ ใส่ทุกวันหรือว่าต้องการนาฬิกาแบบลุคไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็อาจจะดูโดดเด่นนิดหน่อยอย่างเงี้ยผมว่าเจ้าหน้าปัดน้ำเงินกับเจ้าตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่าจะเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เตะตาเหมือนกันก็คือเป็นตัวหน้าสีดำนะครับ หน้าสีดำนี่ก็จะออกมาในรูปแบบค่อนข้างที่จะดูเรียบๆไปเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาแบบคู่กันนะครับ จริงๆมันจะมีหน้าสีเขียวสายยางอีก แล้วก็จะมีหน้าขาวอีกนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยจะมีเจ้าตัวหน้าน้ำเงิน หน้าดำ แล้วก็จะมีหน้าเขียวนะครับ สายผ้าสายหนังสีน้ำตาลนะครับ มาสามรุ่นนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบมาให้ดูสองรุ่นเท่านั้นนะ ส่วนหน้าขาวเนี่ยจะจะไม่มีขายนะครับ บ้านเราจะไม่มีขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ของเจ้าตัวนาฬิกาที่ดูเรียบๆ โดยแฝงไว้แบบคอนเซปต์ตัวเรือนต่างๆที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรนะ มันเลยทำให้นาฬิกาสองเรือนนี้ดูหล่อมากนะครับ ดูหล่อจริงๆนะครับ พอในตอนกลางคืนนะครับ ผมบอกเลยว่าเรือนนี้ไม่เป็นรองแน่นอน เพราะว่ามันเป็นนาฬิกานักบิน feeling ของนาฬิกา field watch ทางการทหารอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเต็มแล้วก็ชัดมากๆ ตามหานาฬิกาอัตโนมัติทรงแบบดูมีเสน่ห์ต้องการพรายน้ำชัดเจน เรือนนี้แน่นอนครับ ต้องอยู่ใน list แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเรือนที่ผมคิดว่าคนใส่ยังไม่เยอะด้วยนะครับ ใครที่สนใจนาฬิกาแนวๆแบบหน้ารูปไข่หรือว่ารูปเบาะรูปหมอนอะไรอย่างเงี้ย เรือนเนี้ยมีเสน่ห์จริงๆ แล้วก็น่าสนใจจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจุดจุดที่มันขาดไปไม่ว่าจะเป็นการแฮกเข็มไม่ได้ทียังทำไม่ได้นะครับ หรือว่าเม็ดยังไม่เป็นเม็ดเกลียวอะไรต่างๆ แต่ผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานต่างๆแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือในส่วนที่มันเป็นจุดเด่นจริงๆเนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย ยกเว้น ที่ผมพูดไปเกี่ยวกับตัวเรือนแล้วเนี่ยในส่วนของหน้าตาของเขาเนี่ยถึงแม้นะถึงแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นกระจก sapphire ก็ตามแต่ตัวเนี้ยสาเหตุที่มันทำหน้าหน้าหน้าตาออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็คือว่าตัวกระจกกับตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีพื้นที่แล้วระยะห่างเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับคือมันดูทำให้ทำให้เราเห็นหน้าปัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็ใสมากๆบวกกับเจ้าตัวขอบต่างๆของตัวเรือนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นแสงเล่นเงาแบบผมว่าดีนะตัวเนี้ยขอบตัวนี้ก็เงานะครับมองขับตัวตัวนี้ก็เงานะครับแต่ตัวระหว่างตัวเรือนเนี่ยก็จะทำออกมาเป็นลักษณะด้านนะครับ feeling การที่เราจะดูนาฬิกาเรือนนี้ผมว่ามันก็เล่นแสงพอสมควรนะครับ มีเสน่ห์สุดๆนะครับพอมันอยู่บนข้อมือของผมเนาะในระดับแบบ ไซส์แบบประมาณนี้นะครับก็อยู่บนข้อมือของผมก็ดูแบบ เกินข้อไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครที่ชื่นชอบนาฬิกาในทรง cushion แบบนี้นะหรือว่าทรงหมอนแบบนี้ ผมว่าน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว CITIZEN ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ดูแบบไม่ซ้ำใครนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจเจ้าตัวนอกกระแสแบบนี้แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้ผมรีวิวแบบไหนหรือว่าอยากคอมเมนต์สอบถามเรื่องอะไรก็ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วก็ใครมีปัญหาสงสัยอยากได้ความรวดเร็วก็โทรมาสอบถามหรือไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel วิมลท่าแพก็ฝากเจ้าตัว CITIZEN รูปหมอนนะครับทรงนาฬิกานักบินไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผม สวัสดีครับ